นี่ ตัวนี้ก็คือเป็นไหที่เพิ่นกาเกียมที่ เข้าละปืบมื้ออื่นประชาทุกคนเพิ่นก็ใช้ตั้งอันนี้ เปิ้น เฮ็ดฮีดอันนี้ได้ อันนี้ได้เพียงอันนี้
นก
อันนี้นก อ๋อ แล้วก็มีหยังอีกอยู่นะ
นี่แหละนี่กับไพ่
โอ้กระไพ อ๋อ
อันนี้หันคล้องไทยฮุกคล้องไทยฮุกนี่
ก็ เฮ็ดหยังอันนี้
เฮ็ดอันนี้แหละใช่
มีหยังอันนี้
ยองกระยานี่
กระยอง
เพราะ
มีหยังอันนี้
เพราะ
เอาโปร อ๋อ
อยู่บนพีอยู่
โอ้บนพีอยู่ฮะเด้เอาโปรเฮาก็ยังงงเอาโปรก็คือว่า
พีอยู่
ภาษาบลูเพิ่นว่าเอาโปรเอาโปรนี่เป็นบอนที่ว่า บอนจำผีอ๋อ เอากลับทักทายสบายดีคนยินดีเข้าสู่ช่องบาลงเงินวิถีชาวบ้านที่เก่าที่เดิมนะทุกคนก็ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน บ้านสกุเมืองพลานชัยทุกคนกำลังอยู่ในงานที่ว่ากาเกียมงานละปืบไปซะถือว่ามื้อนี้เป็นมือปลุกโตบนะทุกคน กามื้ออื่นสิเป็นมือเข่าละปืบไปซะ ก็ถือชาวบ้านเพิ่นกาเกียมหลายหลายนะทุกคนได้กาเกียมเฮ็ดตูบได้ ก็มีความสามัคคีเฒ่าแก่เนาะผมถือว่าก็หลายบ้านละมาช่วยกันทุกคนเลย ได้ อันนี้ก็เป็นตูบทางในบ้านนะเฒ่าแก่ในห้อง นี่ตัวนี้ก็ขึ้น เด้ตะพุ่นก็เป็นเฒ่าแก่ ก็ถือว่ามาร่วมงานนี้ตะพุ่นก็เพิ่นสิเฮ็ดห้างบอนคั่วควายได้ทุกคนเลย เจ้าน้อยเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่ง เบิ่งเฮ็ดหยังอันนี้
เฮ็ดหน้ากาก
เฮ็ดหน้ากาก หน้ากากผีตะโขนน่ะบ่
แม่น
บ่มีตัวนี้ก็บ่ได้แน่เนาะ
แนวนะ
อ๋อ โอ้เฮ็ดงามเลย <laughs> สร้าง โอ้ คันบ่มีตัวนี้ก็บ่แล้วเนาะ
บ่แล้ว
ก็ถือว่าละปืบนี่มันมีหน้ากากเลยทุกคนสังเกตแต่ละงานมีหน้ากากผีตะโขนไว้ซะ ก็ถือว่าเพิ่นต้องได้เฮ็ดนะทุกคน นะ
ตามลังกันดิ
ตัวนี้ก็พดเสียมาใส่ตูบทุกคนเลยเพิ่นสิเอา อานะพดของกกไม้ภาษาต้นไม้ต้นไม้หยังก็ได้นะเพื่อเป็นห่มเลยนะทุกคน พอมืออื่นก็เป็นมือเข้าก็ถือว่าหมดมือละ มื้อนี้ก็เป็นชีวันวุฒิท่านั้นก็ทั้งกระเพาะทุกคนนะกระเทอกระเพาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไว้ซะ ทางชนบทเขาเอิ้นกระเพาะไว้ซะถือว่าอื้อเลี้ยงเขาละเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ในงานนะทุกคน ตอนนี้ก็ทางพ่อเฒ่าเพิ่น จักตอกเอ็ดไปยังอันนี้บ่พ่อเฒ่า
ฮะ
จักตอกเอ็ดไปยังนะ
มัดนั่นพุ่นเลย
ตอกมัด
ต้องมัด
อ๋อ แนวอื่นแล้วมาแล้วเนาะ
แล้ว
เอาโซนตรงนี้เฮาเฮ็ดหยังอันนี้ เฮ็ดห่างบ่ บนโคควายแล้วหรือว่าบ่นี่ ได้แล้วนะควายตัวนี้แล้วเนาะหมื่นเนาะ งัวควายนี่สองโตวผู้ได้ทุกคนเลย ทางนี้แกขุดเต้า เด้มีทางในบ้านเพิ่นคุมได้ อย่าไปเหยียบเต้าเขาลุเด้อเอ้ย <laughs> ในบ้านได้นี่ นำผ้าให้ได้พอ เต่าเฮ็ดจักอันเต่านี่
สาม
สามารถเนาะ มันจังสบายมันสุกไว้บ่เฮ็ดแบบนี้
ชุกไว้แล้ว
อ๋อ
สองแล้วเฮ็ดบ่ทันเวลาสามแล้วทัน
อ๋อ เฮ็ดสามเต้าเนาะแล้วปืบสังเกตแต่ละงานนี่ต้องมีเต้าเด้
แม่น
มันนั่นได้กินเนาะ ถือว่าโสดแบบโบราณได้ตัวนี้ทุกคนเลย ก็คือเอาไผ่ชุบเข้ามาแล้วเอาหม้อมาข้างอยู่นี่ ความร้อนมันสิขึ้นเสมอนะ จะเฮ็ดให้หม้อต้มมันสุกไวว่าซะ
ใส่ดินเพียงเลยลมพัดได้บาดนี้
ลมพัดเนาะ
ใส่เตาเลยลมบ่พัดมันขึ้นเสมอไผ่
อันนี้ถือว่าภูมิปัญญาของโบราณทุกคนก็ถือสืบทอดก็แต่สมัยโบราณพุ่นนะเพิ่นก็ยังนำใช้กันอยู่ ก็คือประเพณีนี่เป็นงานละปืบของชนเผ่าบลูได้ทุกคนเลย ถือว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นงานละปืบส่วนหลายเลยติดๆต่อๆนะ นี่ ตัวนี้ก็คือเป็นไหที่เพิ่นกะเกียมที่ เข้าละปืบมื้ออื่นประชาทุกคนเพิ่นก็ใช้คอกไว้แบบนี้ได้นี่เห็นบ่ ถือว่าเป็นไห ก็ถือว่าเป็นประเพณีทุกคนเลย มันหลายอย่างหลายแนวที่สืบทอดกันมาแต่สมัยโบราณนะเพิ่นก็กะเกียมไว้มื้อนี้ว่าซะ พี่ยังพ่อเฒ่าเนี่ย พี่ยังอันนี้
ฮะ
พี่ยังอันนี้
ปืน
ปืน เฮ็ดฮีดอันนี้เด้
ฮะ
อันนี้เด้พี่ยังอันนี้
นก
อันนี้นก อ๋อ แล้วก็มีหยังอีกอยู่นี่
นี่แหละนี่กับไผ่
โอ้กระไพ อ๋อ
อันนี้หันคล้องไทยฮุบคล้องไทยฮุบนี่
ก็ <laughs> เสียกลับเสียกลับ
คันบ่ได้นี่บ่แล้ว
บ่แล้วเนาะอ๋อ
เวลาเขาลิ้นตอนเช้าลิ้นหีด
อ๋อ อันนี้เด้
อันนี้ หันทวัด กระดามและกระดามซอยเข่าซอยน้ำ
อ๋อ ก็ดำสวยเขา อันนั้นได้ตัวไหนอันนี้
กระลับ
ตะลับใส่กระดูกบ่
ใส่กระดูก
อ๋อ
อันนี้แหละเขาเอามาจากป่าใจตัวนี้
อ๋อแล้วครับ
อันนี้ผ่าน ผ่าน
อ๋อ พาน
ผ่าน
อ๋อ
เฮ็ดหีดผ่าน
อ๋อเฮ็ดฮีด ก็หลายแนวเนาะ เอาก็ถือว่ามีแต่เฒ่าแก่เพิ่นได้ฮู้ทุกคนเลย คนรุ่นใหม่ก็อาจสิบ่ฮู้นะก็เห็นแต่เปิบซื่อๆว่าซะ อ๋อ อันนี้แหละเป็นเครื่อง อันนี้แหละเป็นเครื่องละปึ๊บเนาะพ่อเฒ่า อันนี้เป็นแพร่ห่อบ่
นี่
อ๋อ
มาเรียกแล้วมาเรียกเครียดแล้วนาย
อ๋อ
เครียดเมื่อโกยติดได้เจ้ากี่
อ๋อ คือ ก็ถือว่าเขียนรายชื่อผู้เสียชีวิตอยู่ในนี้
เท่านั่นเท่านี่นางนั่นนางนี่
อ๋อ
เขียนไว้แล้วก็ได้เข้าตัวนี้แหละเข้าตลับนี่แหละ
อ๋อ ก็เฮ็ดละปืบมืออื่นนี่มีจักคนที่เฮ็ดนะ
หมดบ้านแล้ว
บ่ว่าอันเฮ็ดละปืบของผู้ตายฮะเก้าคนบ่
เก้าคนบ่
อ๋อถือว่าเฮ็ด
หกบ่หกคน
หกเนาะ อ๋อเฮ็ดมาเดียวเลย
หกคน รุ่นทีเดียวเลย
มันจังบ่เสียหลายเทื่อเนาะ
บ่ มันแล้วทีเดียวนี่
แม่นแม่นแม่น
เราถึงแล้วทีนี้
ก็ถือว่าแบบลาวเขาก็เฮ็ดบุญว่าซะเนาะ
บุญแจกบุญยังอะไรเรา
เฮ็ดบุญแจกบุญหยังแต่อันนี้เป็นละปืบว่าซะ
นี่เป็นละปืบเราถึงมันแล้วตัวนี้
เอา
แล้วเลย
ทางนี้ก็เป็นกระเพาะ ปลาเฮ็ดไปยังอันนี้ข้าว ปลาเฮ็ดกินไปยัง <coughs> เพื่อให้เขา อันนี้ได้ลาบยังกันนะ
อันนี้ลาบเมา
ลาบหมูอ๋อ เอ้ยเลี้ยงทั้งหมดเนาะเนี่ยมักแตงอะนะ <laughs> เอ้ยเลี้ยงทั้งหมดเนาะอันนี้ได้ต้มยังอะนะ โอ้นึ่งข้าวแบบสมัยใหม่ อ๋อเด้ทุกคน ก็คือเพิ่นสิเอาหม้อมาใส่แล้วก็สิ เอาอันนี้นะเพิ่นเช็ดตะนางมาใส่อีกไม่ยังนี่โอ้เอาน้ำใส่อีกสินึ่งใหม่บ่ อ๋อ เด้ เพิ่นเช็ดนึ่งแบบสมัยใหม่เด้ทุกคน เพิ่นเช็ด อันนี้นะ เฮ็ดกระเตียวว่าซะกระเตียวมวยไปเฮ็ดครึ่งหนึ่งเอาใส่หม้อแล้วประยุกต์ใส่ทุกคนมันสุกไวได้แบบนี้ มันบ่เพลว <laughs> ทวด อันใด เฮ็ดบ่ข้าวซอยก็ได้ทุกคนมีความสามัคคีถือว่าหมดบ้านได้ทุกคน ก็ถือว่าเป็นมื้ออื่นเป็นมื้อเข้าระปืบแล้วก็ฮอดกลางคืนมื้ออื่นอีกว่าซะ ประมาณ 3-4 มื้อนะเพิ่นเกียมระปืบเห็นบ่เพิ่นสิมุ่งได้บัดนี้ เพิ่นสิมุ่งว่าซะ นี่ ก็90กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ในบ้านนี่จะคุนี่ก็ถือว่าเป็น ลาวเทิงว่าซะ ถือว่าเป็นลาวเทิง เรือนะฮันกับมีเหล้าอยู่ก็ส่วนน้อย คนเด้ เด้อันนี้ก็มัดกะคักได้เนาะ มัดลุดลงใส่หัวได้นี่ <laughs> แล้วก็บุงหญ้าเสริมเฉพาะได้ห่มนะทุกคนเลย พ่อได้ห่มแล้วก็ปูสาด มื้ออื่นเป็นมื้อเข้าแท้ทุกคนเพิ่นเกียมมานี่ประมาณอยู่ 2-3 มื้อ 3 มื้อนอนในบ้านเนาะ เพื่อสิเป็นระปืบนะ 3-4 มื้อได้เนาะมื้อเกียมนะ แล้วก็ได้ร่วมคนเด็กก็หลายมื้อเติบนะรวมแล้วรวมอีกเนี่ย <laughs> เพื่อสิเป็นงานระปืบนะทุกคน <laughs> ทีมงานเขาก็ขึ้นเทิงบ่ได้
จะภาพเอาไอ้เพขยางกันไป
ตอนนี้เขาก็เสอะเข่าไปหนึ่งนะทุกคน เฮ็ดยังบ่พอนี่ อ้าวไปแล้ว อันนี้เพิ่นเฮ็ด บูเพิ่นเฮ็ดหยังเดี๋ยวสิถามเพิ่น ทางนี้ก็ทางพี่เลี้ยงเพิ่นล้างถ้วยทุกคน ก็ถือว่าสิย่อพวกที่ว่ามาเฮ็ดตูบเฮ็ดหยังนี่ก็เกี่ยมเครื่องระปูบนี่นะทุกคน เฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดอันนี้แหละใส่
มีหยังอันนี้
กระยองกระยานี่
กระยอง
เฮ็ดหยังเงินโอ้ย
มีหยังอันนี้
อะโปร
เอาโปร
โปร
อ๋อ
บ่อนพีอยู่บ่อนพีอยู่
อ๋อบอนพีอยู่ฮะเด้เอาโปรเอาก็ยังงงเอาโปรก็คือว่า
บ่อนพีอยู่นี่ พีมันนั่งอยู่นี่
ภาษาบลูเพิ่นว่าเอาโปรเอาโปรนี่เป็นบอนที่ว่า
บ่จำผี
บอนจะผีอ๋อ
บ่อนพีนั่งกินข้าว
อ๋อ เป็นแนวนั้นเนาะ
ได้แล้ว
เอา ก็ถือว่าเครื่องระปืบนี่มีหลายอย่างทุกคนเลย ถือว่าคนรุ่นใหม่บ่อาจสิฮู้นะส่วนหลายก็มีแต่รุ่นเก่า เฒ่าแก่แนวโฮมที่ว่าสืบทอดกันมาถือว่ามีหลายแนวทุกคนเลยเป็นหีดเครื่องหีด ถือว่าเป็นมะยิบมะย่อยนะหลายแนวเพราะมันเกียบมารวมทั้งหมดรวมกับงานระปืบประมาณอยู่6มื้อทุกคนเลยมาสังเกตแล้ว6มื้อ ก็บ่รวมทั้งกลางคืนนะ แต่ว่ามื้องานระเบิดแท้ก็สิ2มื้อว่าซะ ถือว่าเป็น2มื้อ2มื้อกับคืนหนึ่งว่าซะ ก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อเกียมแล้วล่ะทุกคนนะ มื้ออื่นเป็นมื้อเข้า ก็ถือเป็นสิวบุญได้ ดึงมาบอน ดึงสดมันมา อะไร
โอเคแน่
โอ้บอนเพิ่นจำผีเพิ่นสิมัดสิกลางตูบเลยทุกคนเลย
ตายแล้วมันไม่ปั่นหั่น
ตัวเฮ็ดหยังอันนี้
ไม่ทู
อ๋อไม่ทู ไม่ทูเฮาใส่คีบหรือว่าใส่เป็นหีดมาเลย
ไม่ทูเขาแหลมแล้วก็ ตีให้มันยอนแล้วก็ทาตลับแล้ว
อ๋อคือน่ะเป็นแป้ง อ๋อเป็นแป้งทาสี
แม่นเลย
อ๋อบ่เป็นใบทู <laughs> เฮ็ดหยังอันนี้ บ่ไปเท่า
ก็ฮะ
เฮ็ดหยังอันนี้
ข้าวโพดเฮ็ดข้าวโพด
อ๋อข้าวปลูกหีดนี้ อ๋อ
เอามาท่วมนักละแกละ
อ๋อมีในหมักแตง อันนั้นในหมักแตง
เอาได้ยัง
เอา
ไปเฮ็ดที่
อ๋อข้าวปลูก
ท่วมจนเละนะ
อ๋อ
ทั่วฉลาด
ได้หมด แล้ว
อันนี้เลยสิไปปลูกอยู่ไส
ข้าวแล้ว
อ๋อให้ผีปลูกเอง ก็ถือว่าเฮาใส่อยู่ในจำนวนหีดที่มอบให้ผีหัน อ๋อเขาเป็นปลูกเองย้อนเฮาไปปลูกให้บ่แม่นเนาะ อ๋อก็ถือว่าเกี่ยมให้ก็ถือว่ามอบแบบเฮาเฮ็ดต้นนะทุกคนเลย คล้ายๆคือบุญเฮาว่าเฮ็ดต้นนะใส่ในต้นหันว่าซะก็ถือว่ามอบให้เขาอันนี้คือกันนะ ก็ถือว่าเกี่ยม เครื่องปลูกเครื่องหยังแล้วก็เอาไว้อยู่ในกองระปืบนี่กองบุญว่าง่ายๆว่า อ๋อเป็นแล้วนะ ได้มาเกเนาะ
จะเชื่อว่า
ลายแนวได้นะมีเผือกอีกได้ฮะ เผือกก็มี อะไร ตัวนั้นก็พายเนาะอ๋อ อะไรโอ้โหเผือกเลยทุกคนเห็นป่ะ มีเผือกมีชิ้น
เมนหัวขึ้น
มีปลาตะโลไม่ยัง <coughs> ปลาสโลงอะนะ อ๋อ
สินเม
ชิ้นมีเนาะ โอ้ขี้มินบ่นะ อ๋อบ่เป็นเผือกแน่เนาะ อ๋อ โอ้ ไม่ยังกันมีเงา
เงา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 
อ๋อ
เงาหอก
มีเงามีหอก
มีเงามีหอก
อันนี้คือสื่อผู้เสียชีวิตนะได้ทุกคนเลย
เออ
ผู้ที่เพิ่นเช็ดละปืบนะมัน
เจาะ
เท่าแก่เอาญาติกันขี้เมนทุกคนขี้เมนหัวขึ้น ก็ถือว่าหายากได้เพิ่นว่าได้ขี้เมนเป็นทางยานะ
โรงงานในโรงงานเราก็มี
มีบ่อ๋อ
สระใหญ่เลย
อ๋อ
ก็มีหัวขึ้น
อ๋อขี้เมนหัวขึ้น อ๋อ <laughs> ยัดจะท้องส่งแล้ว <laughs> ยัดจะท้องส่งแล้วเพิ่น <laughs> อันนี้เราเพิ่นเฮ็ดแป้งได้ทุกคนเฮ็ดแป้งท่าอันพวกเครื่องดินนี่นะเป็นปืนเป็น นกนะหลายแนวทุกคนเลย
หอมเนาะน้ำหอม และ เพิ่มเลยเนาะ
ล่างเนาะ ล่างนี่ล่างน้ำทาใส่น้ำหอมอ๋อ ใส่น้ำหอมได้ทุกคนเลยเพิ่นล่างนี่ อ๋อ
น้ำหอมน้ำหอม
ตัวนี้แหละบอลที่ว่าใส่กระดูกฮะเนาะอ๋อใส่ดูกฮันเอามาจาก ปราสาทแล้วก็แห่มาไว้นี้เนาะ แล้วเอิ้นภาษาบรูเขาว่าตะลับเนาะ
ตลับตลับ
อ๋อเราทึ่ง อ๋อ อ๋อ เด้เปิดล่างใส่
ตลับตลับดูตลับ
น้ำอบน้ำหอมได้ทุกคนเลย คือถือว่าเป็นฮีตเก่าดังเดิมของชนเผ่าบลูนะทุกคน
ฮีตเก่าของเดิม ฮีตขาของกระเลิง
อ๋อ
ละปึ๊บ
ปืบเนาะ
ละปึ๊บ
อันนี้แบบมีหยังอันนี้สิเฮ็ดหยังอันนี้
กระปังกระปัง
เฮ็ดกระปัง
เยอะเปิ้ลเยอะนะเยอะฮะ
อ๋อ
เยอะ
อ๋อใส่สิ้น
ใส่สิ้น
อ๋อใส่ลาบ สนับให้คนเฮานี่บ่กิน
จำให้
อ๋อจ้ำให้ผีอ๋อก็ถือว่าใส่กระปังทุกคนเลย
จำให้ผี ใส่กระโปะใส่กระปัง
อ๋อบ่ได้ใส่ถ้วยคือเฮาบ่ได้เนาะบ่ใช่อ๋อหีดเก่าทุกคนก็ถือว่าเพิ่นอันกินแล้วเพิ่นสิใส่นี่แล้วก็ถือว่าจ้ำให้
เป็นผู้จำ
ผีผู้ตายหั่นบ่ใช่
ให้ผู้นั้น
อ๋อ
ชุมผู้ตาย
จุ่มผู้ตายนี้อ๋อนั่นเนาะ
ชุมผู้เชียร์หัน จำ ใส่กระโปะใส่กระปัง
อ๋อกระปังเนาะ
กระปังอันนี้ ใส่กระปังกระปังไม้ไผ่บ้าน
อ๋อ อันนี้นกเนาะอันนี้
นก
อ๋อเป็นขายหูบนก นกนี่ก็มีคู่นึงบ่
นกฉไล
นกสไล
นกฉไลเลย
คือเนาะ อ๋อ
ทุ่ง
อันนี้ก็ทุกใส่เงินได้ทุกคนเลย
ใช้เงิน
อ๋อเด้
แบบทุ่ง
อ้าวยังบ่ได้ลงหมด <laughs>
ครั้งแรกนะเอ้ย
ยังมีผู้อยู่ทึ่ง
มีผู้จะเทิงอีกได้ขึ้น
บ่ขึ้นก็บ่แล้วได้เด้
บ่ได้เลยเนาะ
บ่ เอา อันนี้ก็ล่างบ่พ่อเฒ่า ล่างแล้วบ่
ล่าง
อ๋อล่างแล้ว
กลอยแชลตกลอยแชลต
อ๋อ บ่ใช่ ก็ไปเล่าว่า
ค
เมียค่อย
อยเชียก
เพิ่นเฮ็ดค่อยคือเตอฮีดมานะบ่มีก็บ่ได้เด้อทุกคนเด้อ
ฮีด คอยเชียก
คือเตอฮีดเพิ่นเฮ็ดมาแต่ดั้งเดิมนะ
ฮีดเก่าของเดิม
เอา
มีข่อยมียางเอก
คักเนาะหลายแนวเนาะ
มีนกมีลายแนว
ชวนเพื่อเขาชิลินตอนเช้า
ประกอบส่วน
อ๋อ
ตอนเช้ามาแล้ว
อ๋อคือ
ให้ฮูบ
เอาหน่อยนึง ก็ถือว่าเสียกลับแล้วบ่พ่อเฒ่า
โอ้อย่าลืมลิง ตอนเช้า
ก็ถือว่าลักตัวนี้เป็นลักทุ่งทุกคนลักทุ่งที่เพิ่นใส่เงินบางอย่างเนี่ย เพิ่นก็เสียบลงมากลางตู้บอลที่ว่าผีอยู่หั่น เบิ่งเข้าใจทุกคนเบิ่ง เพราะว่ามันอยู่ในกลางตู้ตัวนะ นี่เด้ทุกคนเห็นบ่ มันสิอยู่ทางพี่เป็นแป้นตะโลนะเพิ่นเฮ็ดทุ่งนะแป้นตะโลแล้วก็มาตกแต่งด้วย อันนั้นท่อไปใส่ เฮ็ดรูปดอกจันดอกจันแล้วเพิ่นก็สิใส่แว่นอยู่นะฮะใส่แว่นใส่หวีหอยอยู่นะมีแป้งนะเครื่องสำอางอะไรแป้งชีพันก็มียาชีพันก็มี แล้วก็ใส่เงิน เด้ ก็ซื้อว่าลงมาในกลางตูบนี้ เด้ ก็ยังมีอีก ทีมงานบ้านเฮากำลังเฮ็ดอยู่ได้อยู่ถึงเพราะว่ายังบ่แล้วเสร็จสมบูรณ์นะ ก็มื้อนี้ก็ถือว่าบ่แล้วก็เก็บมาแล้วมื้อนี้นะทุกคนเพราะว่าต้นเช้าเพิ่นสิเริ่มแต่เช้าๆแล้วนะก็ถือว่าเข้างานแล้วปืบ ว่าซะ สารยังอันนี้
ตะแล้วตะแล้ว
โตตะแล้ว
เราทำว่าตะแล้วเราทำว่า
ลาวได้เอิ้นได้ลาวเนี่ย
อยากแล้ว
อ๋อตะแล้วนี่ก็คือสารให้เป็นดอกไม้แม่นบ่
อ่า
ใช่ใต้ดอกไม้เนาะ ก็ถือว่าสิใส่ในไสอันนี้
ผมเลยใช้ยูทูบ
โอ้ใส่ในตู้บ่ซะก็ถือว่าเป็นฮีตนะทุกคนค่ายคือบุญเพิ่นก็สารเฮ็ดดอกไม้นะ ภาษาบูเฮาว่าเอิ้นตะแล้วเนาะ อันเด้ ก็ถือว่า ผู้สารเป็นทุกคนได้จังสารได้ทุกคนคัดไปคัดมาเบิ่งคือง่ายแต่ยากนะ
บ่ได้ง่ายเลย
ยากได้ ถือว่าเพิ่นนี่โอ้สารเป็นว่าซะ
สุกอกนะว่าสุกอกนี่แซ่บบ่
ถือว่าส่วนสารเป็นได้ สารคองสารกระตาสารหวดสารมวย คนสมัยเก่า
ว่างงาน
<laughs> บางหันเนาะเก่งอยู่เนาะ สมัยกูมือยากๆเลยทุกคนเลย ส่วนหลายแล้วบ่อยากเป็นบ่เป็น <laughs> เอาไปมาจักต่อคนบ่ได้จ้ะ
เรียนจบมันจะพูดสักแค่
ลูกหลาน กินข้าวนำข้าวไป
เด้อ ช่วงไหน50,000นังบอสช่วงไหน ทายนายลา บ่ได้ไปจัดเพิ่มประงามเนาะก็ได้นะ เฮ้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 
ยังบ่ทันแล้ว
เดี๋ยวนั้นเนาะก็ได้สิเป็นหูปเป็นหางเลยเด้ ก็ถือว่าเอาตำแล้วนี้ ก็สิชานอ้อมหมดแบบเดียวกันนี่ละ แล้วก็เพิ่นสิไปติดไว้ในตู้นะทุกคน บรรยากาศก็ขึ้นถึงเฮือดมากินข้าวทุกคนเลยเด้นี่พอ ไอ้น้องเฮา นั่งเรียนเป็นแถวได้พุ่นนี่ เกี่ยมกินข้าว ไป แนวใดพุ่นน่ะเอา หลังจากเฮ็ดเวียกแล้วแล้วก็ทั้ง ไอ้น้องชาวบ้านก็มากินข้าวได้ทุกคนเลย เด้ ยังได้รับหมูพาเด้ มีหมู <laughs> กักกักกัก <laughs> เด้ ถือกำลังทาข้าวทาพักได้ทุกคน นั่งเลี้ยนกันไว้ว่าจ้ะ ทางเอ้ยเลี้ยงเฮานี่ก็กำลังจับแจ้งว่าชายาย กำลังย้ายของกินของอยู่จ้ะ เอาเป็นชีวิตวุ่นเด้ทุกคน <laughs> คนหลายคนว่าจ้ะผู้หนึงว่าเข้าเด้อผู้หนึงนำเด้อผู้ใด <laughs> ผู้อยากนำผู้อยากเข้าว่าจ้ะ เอาลงมือทุกคนมาเขาก็สิกินข้าวร่วมสามัคคีนำชาวบ้านเฮาว่าจ้ะ ก็เถิดมาแล้วก็ตามฮีตมันทุกคน บ่กินก็บ่ได้ว่าจ้ะ นี่ลาบหมูนะเอา ลาบหมูเนี่ยเอา
บัวดอนเลือกตั้งห้างน้ำบัวดอนคอยเด้อไป เอาไว้ได้เว้ยตัวไหนปรักนู่นนู่น จองตลาดเอาเด้อ กูบ้านเยอะคือแค่นอยู่ให้โปรแล้วปะปาดอลวงอยู่ผมก็เอาน้ำปาด
วันนี้ก็ถือว่ารอบของเฒ่าแก่นะผมเพิ่นกินข้าวได้ทุกคนชวนเฮาวันนี้กินแล้วนะคือกินอยู่ถึงเฮือนว่าจ้ะ ไม่กับเพิ่นกินว่าจ้ะ ที่รอบเพิ่น กาเวียกในกา มื้อนี้อาจเบิ่งนี่สิแล้วแล้วนะทุกคน สิแล้วละถือว่า มีแต่มื้ออื่นเพิ่นก็สิเกียมแต่เช้าๆนะ เพิ่นก็สิเกียมไปเก็บโดกแต่เช้าๆพอสวยมาเพิ่นก็เริ่ม เข้าตีละเปิบนี่อ้อมตัวนี้ละอ้อมโตบนี่ทุกคนนะ เด้อ ทางเฒ่าแก่ของเฮาก็ยังนั่งดินนั่งหัวเนาะอบอุ่นก่อนว่าซะ ทางกระเพาะเฮาก็เกี่ยมข้าวเกี่ยมน้ำเนาะ ก็ถือเวียกก็ถือว่าอยากว่าหมดอะไรทุกคน ก็ถือว่ามีแต่เพิ่นก็สิเริ่มมื้ออื่นเริ่มเข้าละเปิบนะมื้อแลงเพิ่นก็สิมีการรวม เอาก็ถือว่าคลิปของเฮาก็เดินมานี้ก็สิกราบลาพี่ลาน้องทุกคน พบกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอว่าสบายดีเอาบ๊ายบาย